สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาอธิบายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยห้า ซึ่งได้บัญญัติไว้ว่า วรรคหนึ่ง ทายาทคนใดยักย้ายหรือปิดบังทรัพย์มรดกเท่าส่วนที่ตนจะได้หรือมากกว่านั้นโดยฉ้อฉลหรือรู้อยู่ว่าตนทำให้เสื่อมประโยชน์ของทายาทคนอื่น ทายาทคนนั้นต้องถูกกำจัดมิให้ได้มรดกเลย แต่ถ้าได้ยักย้ายหรือปิดบังทรัพย์มรดกน้อยกว่าส่วนที่ตนจะได้ ทายาทคนนั้นต้องถูกกำจัดมิให้ได้มรดกเฉพาะส่วนที่ได้ยักย้ายหรือปิดบัง หรือปิดบังไว้นั้น วรรคสอง มาตรานี้มิให้ใช้บังคับแก่ผู้รับพินัยกรรม ซึ่งผู้ตายได้ทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินให้เฉพาะสิ่งเฉพาะอย่าง ในอันที่จะได้รับทรัพย์สินนั้น ค่ะ ในการถูกกำจัดมิให้รับมรดกของทายาท เป็นผลเนื่องมาจากการที่ทายาทประพฤติชั่วต่อเจ้ามรดกหรือต่อทายาทคนอื่นๆ ดังนั้นจึงเป็นเหตุให้หมดความเป็นทายาทไปโดยผลของกฎหมาย ซึ่งอันที่จริงแล้ว การที่ทายาทได้กระทำการตามกฎหมาย ขออภัยค่ะ การที่ทายาทได้กระทำการตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยห้า นั้น ก็มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาฐานยักยอกทรัพย์หรือลักทรัพย์อยู่แล้ว โดยทายาทอื่นอาจเรียกทรัพย์มรดกนั้นคืนได้ การกำจัดมิให้รับมรดกตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยห้า ถือว่าเป็นบทบัญญัติให้ทายาทเสียสิทธิในการรับมรดกโดยผลของกฎหมาย และเป็นการเสียสิทธิเพราะปิดบังหรือยักย้ายทรัพย์มรดก ด้วยเหตุนี้การทำลายทรัพย์มรดกเสีย แม้จะทำให้ทายาทอื่นเสียประโยชน์ ก็ไม่ใช่การยักย้ายหรือปิดบัง เพราะการยักย้ายหรือปิดบังจะต้องยังคงมีตัวทรัพย์มรดกอยู่ ฉะนั้นทายาทที่ทำลายทรัพย์มรดก ก็ต้องถือว่าเขาจะไม่ถูกกำจัดมิให้รับมรดก แต่มรดกในส่วนที่เขาได้ทำลายไป ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในส่วนแบ่งของเขา ซึ่งคำว่าทายาทตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยห้า วรรคแรกนั้น ไม่ได้ระบุว่าให้ใช้บังคับแต่เฉพาะทายาทประเภทใด จึงต้องใช้บังคับแก่ทายาททุกประเภท ทั้งทายาทโดยธรรม และผู้รับพินัยกรรมลักษณะทั่วไป ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสาม และมาตรา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด อนุหนึ่ง เพราะตามมาตรา หนึ่งพัน หกร้อยห้า วรรคท้าย เป็นข้อยกเว้นไม่ให้ใช้บังคับเฉพาะผู้รับพินัยกรรมเฉพาะสิ่งเฉพาะอย่าง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด อนุสอง เท่านั้น ซึ่งผู้รับพินัยกรรมลักษณะทั่วไป ได้แก่ ผู้มีสิทธิ์ได้รับมรดกทั้งหมด หรือตามเศษส่วนหรือตามส่วน เช่น พินัยกรรมระบุว่าบรรดาทรัพย์สินของผู้ทำพินัยกรรมทั้งหมด ที่มีอยู่ตามรายละเอียดของพินัยกรรม หรือที่จะมีขึ้นในอนาคต ให้ตกแก่นายดำแต่ผู้เดียว หรือให้ตกแก่นายดำและนายแดงคนละกึ่งหนึ่งตามพินัยกรรมนี้ ค่ะ ซึ่งการกำจัดมิให้รับมรดกนั้นไม่ได้หมายความว่า ผู้ถูกกำจัดจะได้รับ แต่เฉพาะทรัพย์สินที่ยักย้ายหรือปิดบัง แต่หมายถึงถูกกำจัดในส่วนแห่งมรดกที่ทายาทนั้นจะได้รับ ถ้าส่วนที่ทายาทยักย้ายหรือปิดบัง เท่ากับหรือมากกว่าส่วนที่ทายาทมีสิทธิ์จะได้รับ ทายาทนั้นก็ถูกกำจัดมิให้รับมรดกเลย แต่ถ้าส่วนที่ยักย้ายหรือปิดบัง น้อยกว่าส่วนที่ทายาทนั้นมีสิทธิ์จะได้รับ ก็ต้องถูกกำจัดเพียงเท่าที่ส่วนที่ยักย้ายหรือปิดบัง โดยการคิดเทียบส่วนดังกล่าวจะทำได้ต่อเมื่อมรดกทั้งหมดเป็นทรัพย์สินประเภทที่ใช้แทนกันได้เท่านั้น คือต้องคิดเป็นเงิน ดังนั้นถ้ามรดกไม่เป็นเงินทั้งหมด ก็ต้องตีราคาให้มีค่าเป็นเงินก่อน เช่น ผู้ตายมีบุตรที่ยังมีชีวิตอยู่สามคน มีมรดกเป็นรถยนต์หนึ่งคัน ราคา หนึ่งแสน บาท กับเงินสดอีก สองหมื่น บาท รวมเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ดังนี้บุตรแต่ละคนจะได้รับมรดกคนละ สี่หมื่น บาท แต่ถ้าบุตรคนแรกยักย้ายเอารถยนต์ไปและบุตรคนที่สองเอาเงินสดไปทั้งหมด บุตรคนแรกย่อมถูกกำจัดมิให้รับมรดกเลย เพราะรถยนต์มีราคามากกว่าส่วนที่บุตรคนนั้นจะพึงได้รับ ส่วนบุตรคนที่สองต้องถูกกำจัดเพียงเท่าส่วนที่บุตรคนนั้นจะพึงได้รับ ส่วนบุตรคนที่สองต้องถูกกำจัดเพียงเท่าส่วนที่ยักย้ายคือ สองหมื่น บาท เป็นต้นค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบการอธิบายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ